ติดชีวิตพลอยครับวันนี้พากันมาเที่ยวนะนำโดยพี่เฟก แม่ใจ พี่สงนะฮะ เจ๊เบนนี่และลูกๆน้องมาปางน้องมาวินนะ พี่ขิม แม่ลุง อ้าว พี่พันธุ์พี่พอสไปเล่นเขาถ่ายรูปไปเล่นกันอีกแล้ว ก็เดี๋ยว อี พี นี้ อี พี ที่สองนะก็ลงเอาไว้ ดูกันอัปเดตแต่ละปี
ไม่เกี่ยว
ก็จะมีในส่วนของเที่ยวอะไรนะบุฟเฟ่กุ้งทะเลอีก นะนี่พี่ขิมถ่าย โอเค
มาพี่โอ
ก็ รอถ่ายรูปเดี๋ยวรออีกสองท่านขึ้นมาก่อน พานถ้าไม่มีประโยชน์ก็ยืนถ่ายรูปเร็วๆมา มัวแต่เล่นฮะ ไม่ <laughs> ยอมถ่าย เดี๋ยวเดี๋ยวรอเด็กอีกสองท่าน โอเคครับ คลิปนี้ถ่ายรูปก่อนสวัสดีครับ